สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่า แท็บเล็ตที่พังแล้ว หรือว่าพวกสายชาร์จที่กองกองกันอยู่ในลิ้นชักเนี่ย สุดท้ายแล้วเราควรจะเอามันไปไว้ที่ไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-waste ครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากบทสรุปเชิงนโยบายหรือ POLICY BRIEF ฉบับที่ 10 ปี 2568 นะครับ เรื่องแนวทางการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์ในยุคดิจิทัลอย่างยั่งยืน จะทำโดยคุณบูชิตาไวยทยานนท์จากสำนักวิชาการ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรครับ พอผมเปิดดูข้อมูลเริ่มต้นนี่ก็ ตกใจเลยนะครับ ในปี 2564 ปีเดียวเนี่ย ประเทศไทยมีขยะอิเล็กทรอนิกส์เกิดขึ้นมากถึง 435,000 ตัน
ใช่ค่ะ แล้วตัวเลขก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ
โห
แต่ว่ามีตัวเลขที่น่ากังวลกว่านั้นอีกค่ะ คือสิ่งที่บอกว่าเราจัดการกับขยะกองมหึมานั้นยังไง ในเอกสารชี้เลยว่าอัตราการรีไซเคิลอย่างถูกวิธีในไทยเนี่ยอยู่ที่แค่ 15%เท่านั้นเอง
แค่ 15%เองเหรอครับ
ค่ะ ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลกที่อยู่ที่ 22.7%มากเลยค่ะ ที่น่าคิดกว่าตัวเลข 400,000 กว่าตัน ก็คือคำถามที่ว่าแล้วขยะอีก 85%ที่เหลือล่ะคะ ประมาณ 370,000 ตันเนี่ยมันหายไปไหน
นั่นนะสิครับ มันคงไม่ได้หายวับไปกับตาแน่ๆ เรื่องนี้มันใกล้ตัวผมมากเลยนะ เพราะที่บ้านผมก็มีมือถือเก่าๆ เต็มลิ้นชักไปหมด ไม่รู้จะเอาไปทิ้งที่ไหนให้ถูกวิธีเหมือนกัน ซึ่งในเอกสารก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือปัญหาในระดับแรกที่เอกสารระบุไว้เลย คือระดับผู้บริโภค
อ๋อ คือเริ่มจากตัวเราเลย
ใช่ค่ะ หลายคนก็เป็นแบบนั้น คือขาดความรู้ว่าจะจัดการยังไง แล้วจุดรับคืนที่สะดวกสะดวกก็หาได้ไม่มากพอ สุดท้ายก็เลยอ่ะทิ้งปนไปกับขยะทั่วไป ซึ่งมันอันตรายมากนะคะ แล้วก็ยังมีปัญหาระดับที่2คือระดับท้องถิ่นค่ะ พวกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปทเนี่ยก็ขาดทั้งงบประมาณแล้วก็บุคลากรที่จะสร้างระบบจัดเก็บที่มีประสิทธิภาพขึ้นมาได้
เรื่องโครงสร้าง อันนี้ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่มากเลยอ่ะ มันคืออะไรล่ะครับ
คือมันเป็นช่องว่างขนาดใหญ่ในระบบของเราเลยค่ะ ตอนนี้เรายังไม่มีกฎหมายที่ว่าด้วยการจัดการ e-waste โดยตรงเลย
อ้าวยังไม่มีเหรอครับ
ค่ะทำให้การบังคับใช้มันไม่ชัดเจน แล้วที่แย่ไปกว่านั้นคือ มันเปิดช่องให้เกิดการลักลอบนำเข้าขยะอิเล็กทรอนิกส์จากต่างประเทศ จนเรามีความเสี่ยงที่จะกลายเป็นถังขยะโลกได้เลย
โห ถึงขั้นนั้นเลย
ใช่ค่ะ ในเอกสารยกตัวอย่างเคสที่เคยมีการตรวจยึดตู้คอนเทนเนอร์ ที่สำแดงเท็จว่าเป็นเศษโลหะ แต่ข้างในกลับเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์จากสหรัฐอเมริกาหนักถึง 238 ตัน
ฟังดูแล้วปัญหาเรานี่ซับซ้อนมากเลยนะครับ ทั้งพฤติกรรมคน งบประมาณท้องถิ่น ไปจนถึงกฎหมายระดับชาติ แล้วแบบนี้ในโลกมีใครที่จัดการปัญหานี้ได้ดีๆบ้างไหมครับ
มีโมเดลที่น่าสนใจมากๆ 2 แบบค่ะ แบบแรกคือของสหภาพยุโรปหรือ EU เขาใช้หลักการที่เรียกว่า ขยายความรับผิดชอบของผู้ผลิต หรือ EPR
Extended Producer Responsibility ใช่ไหมครับ หลักการนี้เหมือนเป็นการบอกบริษัทผู้ผลิตว่า คุณจะขายของอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องรับผิดชอบไปจนถึงตอนที่ของของคุณกลายเป็นขยะด้วย แบบนี้หรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ เข้าใจถูกเลย เป็นการเปลี่ยนภาระจากผู้บริโภคกลับไปที่ผู้ผลิตตั้งแต่ต้นทางเลยทำให้ผู้ผลิตต้องออกแบบผลิตภัณฑ์ให้มันซ่อมง่าย ทนทาน แล้วก็ง่ายต่อการรีไซเคิลมากขึ้น ส่วนอีกโมเดลที่น่าสนใจก็คือของญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นทำยังไงครับ
ที่นั่นเขาให้ผู้บริโภคเป็นคนจ่ายค่าธรรมเนียมตอนจะทิ้งเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า เพื่อเป็นเงินทุนให้ผู้ผลิตนำไปรีไซเคิล
อ๋อ แบบของญี่ปุ่นก็น่าคิดนะครับ แต่การให้ผู้บริโภคจ่ายเงินเพิ่มเนี่ย มันจะไม่ยิ่งทำให้คนเอาไปลักลอบทิ้งเพื่อเลี่ยงค่าใช้จ่ายเหรอครับ
เป็นข้อกังวลที่ถูกจุดเลยค่ะ แต่ในบริบทของญี่ปุ่นเนี่ยมันได้ผลดี เพราะเขาสร้างความรับผิดชอบร่วมกันทุกภาคส่วน แล้วก็มีระบบการจัดเก็บที่เข้มแข็งมากๆมารองรับ ทีนี้พอมองกลับมาที่ประเทศไทยเรา เอกสารก็ได้ให้ข้อเสนอแนะที่สำคัญไว้ 3 ข้อหลักๆ เลยค่ะ
ครับ มีทางออกอะไรบ้างครับ
ข้อแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือต้องเร่งออกกฎหมายจัดการ e-waste โดยตรงให้ได้ก่อนเลย เพื่ออุดช่องว่างทั้งหมด
ต้องมีกฎหมายเป็นหลักก่อน
ใช่ค่ะ 2 คือนำหลักการ EPR แบบของยุโรปมาปรับใช้ อาจจะเริ่มจากสินค้าไม่กี่ชนิดก่อน แล้วค่อยๆ ขยายผล โดยอาจจะจัดตั้งองค์กรกลางหรือที่เรียกว่า PROS มาช่วยผู้ผลิตบริหารจัดการ
PROS Producer Responsibility Organizations หมายความว่า PROS จะเป็นเหมือนตัวกลางมืออาชีพ ที่เข้ามาช่วยให้ระบบ EPR มันเกิดขึ้นได้จริง ไม่ได้เป็นภาระให้ผู้ผลิตแต่ละรายต้องไปทำเองทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ และข้อสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการสร้างแรงจูงใจให้ทุกคนมีส่วนร่วม ค่ะ ทั้งฝั่งผู้บริโภคแล้วก็ภาคเอกชน เช่น การมีจุดรับคืนที่เข้าถึงง่ายมาก หรืออาจจะให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการรับคืนสินค้าเก่า
ฟังดูแล้วครบวงจรเลยนะครับตั้งแต่ต้นน้ำอย่างกฎหมาย กลางน้ำคือการสร้างระบบโดยมีผู้ผลิตเป็นแกนหลัก แล้วก็ปลายน้ำคือการจูงใจให้ผู้บริโภคเข้ามาอยู่ในระบบด้วยกัน ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เอกสารฉบับนี้ทิ้งไว้ให้เราขบคิดกันต่อ อาจไม่ใช่แค่ว่าเราจะกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างไร แต่อาจจะเป็นการตั้งคำถามใหม่ว่า เราจะเปลี่ยนมุมมองต่อของเก่าๆในลิ้นชักของเรา จากภาระให้กลายเป็นขุมทรัพย์ที่มีแร่ธาตุมีค่าซ่อนอยู่ ซึ่งสามารถหมุนเวียนกลับมาเป็นทรัพยากรในระบบเศรษฐกิจของประเทศเราเองได้อย่างไร โปรดติดตาม Podcast สำนักวิชาการ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร สวัสดีครับ